ค่ะวันนี้แอดมินก็จะพามาดูนะคะ ว่ามีทรงไหนบ้างราคาเท่าไหร่นะคะ ตัวแรกนะคะ เป็นงานกำคอไม้ประดู่นะคะ ตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่นะคะ ยิงปลาราคา 1,800 บาทนะคะเนี่ยค่ะเป็นราง K1 นะคะ รางยาว1เมตร23เซนนะคะ ระยะชัก 70 นะคะ อุปกรณ์เรามีให้ครบชุดทุกรุ่นทุกราคานะคะ เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นทรงเป็นรุ่นนะคะ เป็นรุ่นM6 นะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ งานไม้ประดู่ทั้งสองนะคะ เป็นงานไม้ประดู่นะคะ M6 นะคะ ราคานะคะไม้ประดู่ราคาอยู่ที่ 2,000 นะคะเนี่ยค่ะ ทรงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสีไม้อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม้แต่ละแผ่นนะคะ ตัดออกมามันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ไม้แต่ละต้นแต่ละแผ่นมันก็สีไม่เหมือนกันนะคะ เป็นงานไม้ประดู่นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,000 นะคะ รุ่น M6 นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นงานไม้ประดู่แดงนอกนะคะ ทรง CZ นะคะ ตัวนี้ราง K2 นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,800 นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะเป็นรางK2 นะคะ เจาะฝังปีกอลูมิเนียมให้เรียวไปลดน้ำหนักให้นะคะ ตัวนี้เป็นทรง CZ ไม้ประดู่แดงนะคะ ราคา 2,800 นะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจทรงไหนนะคะ หรือว่าอยากดูรุ่นอื่นนะคะ ทักแชทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ เพราะว่าที่ร้านมีหลากหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะคะ จัดส่งให้ฟรีทุกรุ่นทุกราคานะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ 0972688650 นะคะ